Ford Ranger ตัวใหม่คันนี้จัดมาให้แล้ว สี่ ประตู คอ Ford ห้ามพลาดนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พบกับน้องจีน่ากันเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะตามที่เห็นปกคลิปกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาชม Ford Ranger คันนี้กันค่ะ บอกได้เลยว่า Ford รุ่นนี้เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมในปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ เปิดตัวปุ๊บขายดีหนักมากนะคะ เราพามาชมกันดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger คันนี้เป็นรุ่น Double Cab นะคะ นั่นคือ สี่ ประตูนั่นเองเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์เขาล้ำมากแล้วก็เหนือใคร เพราะว่าหนึ่งเลย ในเรื่องของภาพลักษณ์ดีไซน์เนี่ยนะคะ แตกต่างชัดเจน ดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันทีละอย่างกันละกันนะคะสำหรับดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยนะคะ ทุกท่านจะสังเกตได้นะคะว่าสำหรับดีไซน์เนี่ยเป็นการดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่กระจังหน้ารวมไปถึงรอบข้างทั้งหมดนะคะ แน่นอนนะคะสำหรับไฟนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งตัวยกสูงแบบนี้เนี่ยสมรรถนะดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะ Ford บอกเลยสายลุยห้ามพลาดนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่ออีกหน่อยนะคะสำหรับเรื่องของยางเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้ไปเลยค่ะสำหรับยางเนี่ยนะคะ ยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แล้วแน่นอนแม็กก็ใหม่เช่นเดียวกันแม็กใหม่ยางใหม่ให้ไปเลยแม็กเดิมสวยงามมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นอื่นๆกันต่อดีกว่านะคะ อ่านะคะ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านจะสังเกตเห็นเนาะว่าเราจะแจ้งตลอดนะคะ ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยแตกต่างชัดเจนตั้งแต่ซุ้มล้อเลยนะคะ รวมไปถึงราวจับตรงนี้นะคะ ดีไซน์เปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะสำหรับสายลุยนะคะ แล้วก็สายสปอร์ตนะคะ ไม่ควรพลาดแม้แต่ประการทั้งปวงนะคะไปเดี๋ยวไปดูออปชันอื่นๆกันต่อค่ะ อ่ะสำหรับข้างหลังนะคะ ข้างหลังดีไซน์เป็นยังไง ดีไซน์ดุดันพันแกร่งชัดเจนนะคะ ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่เป็นกังวลในเรื่องการถอยรถเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลเลยคันนี้มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่แล้วนะคะ ในตัวแล้วก็ในเรื่องของการขนของเนี่ยคันนี้บอกเลยสมรรถนะจะเต็มแน่นอนคันนี้นะคะ เก็บของดีนะคะ แล้วก็ใครที่อยากลุยๆหน่อยนะคะคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะคันนี้มาถึงหกสปีดด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะสวยมันภายนอกหรือเปล่า เปิดมาที่ภายในกันเลยนะคะสำหรับภายในเนี่ยบอกเลยว่าใหม่จริงๆค่ะอ่ะขอเนี่ยก่อนที่จะพาไปดูกันที่ option อยากจะบอกว่าสำหรับกุญแจเนี่ยให้มาเลยนะกุญแจรีโมทอย่างนี้เลยนะคะ สามารถพับเก็บได้ ให้ไปเลยคุ้มๆจัดแน่นจัดเต็มนะคะทั้งกุญแจสำรองเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ อ่ะ มาค่ะ ตั้งแต่เราเห็นมานะคะ เราไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม Ford รุ่นนี้นะคะ เป็นหนึ่งรุ่นที่นิยมหนักมาก เปิดตัวปุ๊บขายดีมากรุ่นนี้ รุ่นนี้เลยนะคะ ขายดีหนักมากค่ะ เพราะว่าอะไรหนึ่งดีไซน์ชัดเจนนะคะทรงสปอร์ต ลุยสายลุยเนื่องชอบจริงๆ พอเปิดมาดูภายในแล้วเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ มาดูทีละอย่าง อย่างแรกเลยอยากให้ชมเลขไมล์กันค่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้ขออนุญาตเปิดให้ดูเลย คันนี้วิ่งมาแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองค่ะ วิ่งน้อยมากนะคะ คันนี้ที่สำคัญเกียร์ หก สปีดแบบนี้ สายแกร่งสายลุยห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ ให้มาเลยเกียร์ธรรมดา หก สปีดเน้นๆเลยค่ะอ่าในส่วนของฟังก์ชัน media นะคะ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็แผงแอร์แยกจัดชัดเจนนะคะ สามารถควบคุมได้นะคะว่าท่านอยากได้เย็นประมาณไหน มีที่ใส่นี่เลยสำหรับท่านใดที่ติดโทรศัพท์ มีที่วางให้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับคันนี้ลำโพงจะหนักสเต็มให้ถึง หก จุดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รักในการฟังเพลงนะคะ สุนทรีแน่นอนนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังสวยงาม อย่างนี้เลยเบาะหนังแท้สวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะสังเกตเห็นได้เลยนะคะ ในส่วนของผนังนะคะ จะเห็นความใหม่ของเขานะคะ นั่นคืออะไรคะนี่เลยไม่มีร่องรอยอะไรเลยค่ะ บอกเลยว่าใหม่จริงๆ ใหม่หนักมากที่สำคัญเราเคลมและการันตีความใหม่อีกหนึ่งที่นั่นคืออะไรคะ book service นะคะคุณผู้ชมนี่ book service ยังครบครันอยู่เลยนะคะ สุดยอด นะคะ เดี๋ยวนั่งข้างหลังให้ดูดีกว่าว่าสำหรับข้างหลังเนี่ยนั่งสบายหรือเปล่า เดี๋ยวว้าไปค่ะ มาค่ะ พอเราเปิดประตูขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นลูกเล่นอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตรงโครเมียมอยู่ตรงหว่างขาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์ของเขานะคะ เขียนไว้เลย use for Ranger นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เข้ามานั่งเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเราจะมีปัญหาสำหรับคนขายาวใช่ไหมล่ะ ข้างหลังเนี่ยบอกเลยนะคะว่าข้างหลังเนี่ยกว้างจริงๆ กว้างมากนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ ไม่อึดอัดเลย พอปิดประตูเนี่ยอ่ะ ยังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เหมือนนั่งอยู่ในรถอเนกประสงค์เลยนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะอ่ะลืมพูดไปอีกหนึ่งจุดที่บอกเลยว่าใหม่มากๆสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะ เมื่อกี้อยู่ในโซนของ Driver เนี่ยนะคะ เขาจะมีลูกเล่นพิเศษค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือในความเรืองแสงของเขาเนี่ยค่ะ จะสังเกตเห็นตรงที่บิดกุญแจนะคะ เขาจะมีความเรืองแสงด้วยนะคะ มีแสงสีฟ้าเป็นลูกเล่นมาให้นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบนะคะ ก็รอฟังราคาท้ายคลิปนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ควรพลาดเรื่องของห้องเครื่องจริงไหมคะ ใหม่ไม่ใหม่เดี๋ยวไปชมกันที่ห้องเครื่องกันค่ะ ประเดิมความใหม่กันไปที่ภายในภายนอกแล้วนะคะ เราเหลือกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะ ย้ำนะคะ คันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ที่ขายดีหนักมาก และคันนี้รุ่นปี สองพันสิบแปด วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ห้องเครื่องจะเป็นยังไง ต้องรอชมกันนะคะ คุณพี่ ภายในเนี่ยสวยงามภายในห้องเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปชมกัน อย่างแรกเลยสะดวกสบายด้วยโช้คอัพนะคะ นี่เลยขาตั้งนี้เป็นโช้คสบายค่ะ ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลย มา มาดูในเรื่องของฟังก์ชันกันดีกว่าสำหรับขุมพลังของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรามาชมกันนะคะ มาค่ะสำหรับขุมพลังของ Ford Ranger เนี่ยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล พี คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสอง ลิตรอะนะคะกำลังที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duratorq นะคะ สังเกตเห็นได้นะว่าคันนี้นะคะก็จะมีในเรื่องของบาร์โค้ดแล้วก็มีเรื่องของเนี่ยสีแต้ม คิว ซี จากโรงงานนะคะ ที่ยืนยันความใหม่ของเขาอยู่ ไม่พอนะคะสำหรับหัวน็อตเนี่ยเราจะมาชี้จุดเลยนะคะ ดูได้ทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการขันมาแม้แต่น้อยนะคะ ดูได้เลยว่าใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แรงแน่นอนประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบและรักในความแข็งแกร่งของ Ford นะคะ มาเลย แน่นอนค่ะสำหรับ Ford เนี่ยนะคะเขาเป็นเจ้าพ่อของในเรื่องของสายลุย เป็นเรื่องของออฟโรดอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการ support ระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยบอกเลยว่าเยอะมาก ไม่ว่าท่านนะคะจะนำรถยนต์คันนี้ไปขึ้นเขาลงห้วย เขามีระบบ safety ระบบ support ค่ะ ไม่ว่าระบบช่วยขึ้นเขาลงเขานะคะ ระบบช่วยในการทางลาดชัน หรือแม้แต่อื่นๆอีกมากมายนะคะ บอกเลยว่าระบบ support ดีมากแน่นอนค่ะ ใครเป็นสายลุยไม่ควรพลาดแม้แต่ประการทั้งปวงนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้ราคาค่ะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวค่างวดขึ้นให้ตรงนี้นะนะคะบอกเลยว่าถูกและคุ้มค่ามากแน่นอนนะคะ เรามีโปรโมชั่นหลากหลายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หรือขับฟรี เก้าสิบ วัน อื่นๆอีกมากมาย benefit เยอะมากนะคะ ทุกท่านค่ะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดแม้แต่ประการทั้งปวง Ford คันนี้ตัวสูงอย่างนี้อ่าวิ่งน้อย ราคาดีนะคะ เหลือคันสุดท้ายแล้วนะ เพราะว่า Ford ขายดีมากช่วงนี้นะคะ รีบเลยสงกรานต์แล้วจะสงกรานต์แล้วนะคะ ยังไม่มีรถก็เรียนเชิญนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger คันนี้ปี สองพันสิบแปด ก็ต้องขออนุญาตทิ้งท้ายน้องๆไว้สวยงามอย่างนี้นะคะอ่ะสำหรับสิทธิพิเศษ สิทธิประโยชน์สำหรับหนึ่งคันท่านจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันเนาะขึ้นเป็น list ไว้ให้นะคะ เพราะมันเยอะมากจริงๆนะคะ มีโปรด้วยนะคะ ออกรถที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทจบๆนะคะเหนือใต้ออกตกสามารถออกรถกับเราได้บริการส่งรถถึงที่นะคะ ส่งรถถึงที่ไม่ต้องมาเองจัดทำไฟแนนซ์ทำสัญญาให้ถึงที่บ้านท่านเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปจริงๆแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีข้อเสนอแนะ หรืออยากได้รถรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันด้วยนะคะ